โอ้ นี่บักแตงโมให้ให้ให้เดี๋ยว
เขาบ่ได้เอิ้นบักแตงโมครับเขาเอิ้นบักแตงโม
อ่า
สวัสดีครับมาพบกับผมบ่าวฟิล์มครับ
นี่ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับ ผมเนาะครับเนาะนี่ครับบ่าวป้อนะครับเนาะมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวฟิล์มเนาะครับเนาะก็ นี่ครับมาพบกับบ่าวฟิล์มคนเดิมคนเก่าเนาะครับเนาะนี่ครับไพ เอฟ ซี บ่าวฟิล์มเนาะครับเนาะนี่ มื้อนี้บ่าวฟิล์มก็จะพาชมสวนเองเลยครับเนาะนี่ครับชมสวนตัวเองเลยแมันบ่
นะครับ ครับ
ตัวนี้ก็อยู่ข้างๆสวนของผมนะครับเนาะอยู่ติดกันเนาะครับเนาะ นี่ครับก็วันนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายเลยแมันบ่ครับ
ครับ
นี่ครับก็มีลมนิดๆเย็นๆเนาะครับเนาะนี่ครับก็บ่าวฟิล์มน่าจะเพิ่งตื่นอยู่นะครับเนาะ
ครับ
<laughs> นี่ครับก่อนจะไปติดตามชมนะครับอย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับ
นี่ครับก็เราจะไปชมกันเลยครับว่าสวนบ่าวฟิล์มจะมีหยังเนาะครับเนาะแต่ว่าบ่าวฟิล์มบอกว่าก็สภาพเบิกแตงโมแตงโมใหญ่เนาะครับเนาะแตงโมยักษ์เป็นบ่
นี่ครับ นี่ครับ
เนาะครับเนาะก็ถ้าเบิ่งครับบ่าวฟิล์มก็จะเดินชมเองเลยเนาะครับเนาะ ไปครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเห็นหยังอย่าพึ่ง เอาครับไปเบิ่งตีอย่าพึ่งไปบายเนาะครับเนาะ <laughs> ไปครับไปเลยครับบ่าวฟิล์ม ไปครับปูนปูน นะครับไปชมไปชม นี่ ก็
อืม
จะพามาเบิ่งแตงโมนะครับเนาะนี่ครับบ่าวฟิล์มก็จะพามาเองเลย
นี่ต้องมา นี่ครับน้อยยังบ่ใหญ่ครับ
หน่วยยังบ่ใหญ่ตัวต้อนต้อนนั่นนะครับตาตาของบ่าวฟิล์มนะครับเอามาเอาแตงโมให้ผมอุ้ยหน่วยใหญ่แห้งนะครับเนาะอยู่บ้านผมนะครับเนาะเอาครับ ก็ที่เห็นเฟื่องนี่ครับก็คือในสวนผมนะครับเอาหาหยังมาปกไว้แม่นบ่ครับ
นี่เหรอครับ
เดี๋ยวกล้ากินนะครับเนาะ ไปครับนี่เขาก็จะเดินชมอุ้ยที่นี่สองหน่วยนี่ขึ้นใหญ่แท้ เบิ่งครับอุ้ยเบิ่ง ใหญ่ใหญ่อยู่นะครับแต่ว่ามันยังใหญ่บ่เต็มที่บ่ครับบ่าวฟิล์ม
แม่เหรอครับ
แม่นเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ไม่มีใครเป็น
ตัวนี้ก็ยังบ่ปกครับเพราะว่ามันยังบ่ใหญ่ครับ นะครับอุ้ยหุ่นยังนี่บ่าวฟิล์ม
มัน บาฟูครับ
หุ่นบ่าวฟุก นี่ครับก็เอาเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งหุ่นตัวนี้ก็ตาบ่าวฟิล์มเฮ็ดไว้เนาะครับ
เป็นได้ครับเป็นได้ เออ
<laughs> หุ่นเต้นได้ นี่ครับ หุ่นอ่อนปุลุเลยครับดีตัวนี้ก็เอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาไว้ไล่กาครับ
ไรก้าไรนก
ครับ
ตัวนี้มากินบักแตงโมนะครับเนาะ
นะครับ
นี่ครับหุ่นนี่ยานหนาวนะครับเนาะต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้นำเนาะครับเนาะ ขาขายาวเนี่ย ตัวนี้ก็สุดยอดนี่ก็คือ วิธีเก่านะครับเนาะนี่ครับเฮ็ดเฮ็ดงุนเฮ็ดหุ่นไหลก้าแต่เก่านะครับเนาะนี่ครับตาของบาวฟิล์มเฮ็ดแบบนี้ด้วยนะครับเนาะ นี่ครับ ก็บ่มีกาสักตัวนะครับเนาะนี่ครับมา
ท่านผู้ชมมาคุณกับผมผู้ใดลองกันครับ
นี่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  <laughs> นี่ครับก็บาวฟิล์มเนาะบอกว่าหุ่นกับบาวฟิล์มนี่ครับตัวใดรอกว่ากันนะครับเนาะหุ่นนี่โตซ้ำกันเลยครับนี่ <laughs> โตซ้ำกันเลยนะครับแต่เดียวหุ่นอ้วนกว่าเนาะครับเนาะ นี่หุ่นอ้วนกว่านะครับเนาะสุดยอดแฮง นี่ครับ
เอาเรื่องกันเลยดีกว่าครับ
ไปครับไปเบิ่งต่อ นี่ก็คือบักแตงโมโอ้หน่อยๆอยู่เนาะครับเนาะ
อันนี้ก็ยัง ยังหน่ออยู่ครับ
ยังหน่อยอยู่ครับนี่
นี่นี่ครับ นี่
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ครับเสียงครับ
เสียง ดีดไปดีดมาแตกแปะเรียบร้อย นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเครือไม้ครับ
บอกนี่เครื่องไหม เอ้ยนี่แป้งยังนี่เดี๋ยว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 พาท่านผู้ชมเบิ้งหมองนี้ก่อนเดี๋ยวเขาไปเขาแตงโมตัวนี้เขาโพดเนาะครับกีตาร์เบา
ข้าวโพดครับ
ที่ปลูกไว้อุ้ยเกิดงามแห้งเนาะครับนั่นนี่ครับเป็นสีแบบนี้เลยครับนี่ครับท่านผู้ชม เบิ้งครับเออ ข้าวโพด ตัวนี้ครับปลูกเป็นแถวเนาะครับเนาะเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้ครับนี่ครับก็แดดมันจะแห้งแน่เนาะครับเนาะเพราะว่า แดดมันก็อ่อนอยู่ครับแต่ว่ามันรู้สึกว่าแสงมันแห้งเนาะครับเนาะแสงแห้งนะครับแต่ว่าบ่บ่ฮ้อนเนาะครับเนาะก็มีลมเย็นสบายก็ทางหลังนี่ก็จะเป็นป่าหัวบักทั่ว แล้วก็บักแตงเห็นบ่ แม่นอยู่แล้วครับไปเดี๋ยวเราก็จะมาเบิ่ง อ่ะเบิ่งแตงโม
ครับ
นะครับไปไปชมไปชม
ไปเจอเลย
นี่ครับ
อู้ครับ
ก็เขาเรื่องมาบักแตงโมต่อครับครับโอ
โอ้ my god
้ นี่บักแตงโมให้ให้ให้เดี๋ยว
ขอไปเดินบักแตงโมครับโอ้ยบักแตงโม
อ่าแตงโม <laughs> โอ้วัดเบิ่งครับโอ้ยใหญ่กว่าบาฟิล์มอีกบ่ทีนี่โอ้หัวใหญ่กว่าดินี่ครับ สุดยอดแฮะ นี่ครับ <laughs>
เขาขวัญนะครับเดี๋ยวกลางกิน
อ่าบอกไว้บอกไว้เดี๋ยวกากิน
เดี๋ยวผมบริกินครับ
เดี๋ยวบ่ได้กิน
นี่ครับ
อู้ อู้
นี่สามร้อยฝาแฝด นี่ครับนี่ต้นนี้นี
อู้ อุ้ยใหญ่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 
่ ครับ นี่ครับ
นั่นอู้
โอ้ทหนาผมเลยครับ
บักแตงหลายพันแฮงหลายพันอีหลีครับ นี่ครับ
ขายอันนี้ผมขายหน่วยละสิบล้านครับ
สิบล้าน
ครับ
โอ้ ร้านที่หนึ่งไม่มีคนซื้อร้านที่สองไม่มีคนซื้อ
ครับ
ไปขายให้ร้านที่สิบ <laughs> นี่ก็อุ้ยตัวนี้คือเฟื่องคือสูงแท้หน่วยใหญ่มันมานี่ เห็นบ้าฟิล์มเปิดแน่แล้ว
อู้ต้นนี้เป็นต้นสีไงครับว่าใบไงมากเลยครับ
เอาครับอู้
อู
หู
้
ดูครับท่านผู้ชมดูท่านผู้ชม ดู
ครับมาดูนี่ก็ครับ
ดูครับอู้มึง อู้
เดี๋ยวผมแบกกระบะได้ครับนี่
อู้ เนี่ยครับ ผมว่าเพราะว่ายังบ่ใหญ่แห้งเนาะครับเนาะผมว่าต้องมีแห้ง
นี่ครับมาดูต้นนี้ครับ ให้ไรให้ไร
แตงสีเขียวอัน แตงเขียวอันครับแตงเขียวอัน
นี่ครับฝาแฝดได้ไหนเลยครับ
โอ้แฝดเลย นี่ครับ แฝดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ
อันนี้มันคือพุ่นพริกปกติครับ
แม่นครับลองเบิ่งนึงอุ้ยหน่วยใหญ่อยู่เด้หน่วยใหญ่อยู่เด้ อุ้ยนี่
โอ้ นี่ครับ
หาเอาไปแช่ตู้เย็นนี่พอดีเลย
แต่ว่า
ฮะ
แต่ว่าพวงเนี่ยนั่นน่ะนู่นครับ
นะ
สาดไปใกล้ๆครับ
ถูกนะครับ
นู่น มันก็จะมีอันนี้ครับ
ก็จะมียังครับ
มันก็จะมีเบิ่งครับ อันนี้
นี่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 หน่วยขึ้นใหญ่แท่นั้นนั่น
เพื่อ เออผมผมผมมันฟูครับ ผมรู้ได้ว่าต้นนั้นครับมันเป็นอะไรครับ ผมหูชัดเจนเลยครับว่าต้นนั้นมันคืออะไร
นี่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 ทางล่างนี่
เพราะว่า
นี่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 
เพราะว่าถ้าตา
โอ้หน่วยใหญ่อยู่ครับนี่
ถ้ามันใหญ่ถ้าตาผมห่วงตาผมสิปกไว้ยังไงครับ
ปกไว้ใหญ่ๆนะครับ
ครับ
หน่วยได้ใหญ่กับปกไว้ใหญ่ๆนะครับ กันกล้าเล่นนะครับเนาะนี่ นี่ครับ
นี่ครับ
ก็เบาพิมพ์มาเปิดเบิ่ง
เย็ดไปกิน
โมโหแล้วครับถามตาเลยครับ <laughs> นี่ครับ ดู ก็ปกไว้หลายอยู่นะครับเนาะ อันนี้นี่หน่วยนี่เป็นตากินได้
ลองเอามาเป็นกัน
หน่วยจิ๋ว
เอาจะอ่านบ่ครับกินเลย
บอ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  ปล่อยไว้ให้มันใหญ่
นี่ครับ
ก็นี่ครับปกไว้หลายเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็บักแตงบักแตืงไหลสารพิษพิษคือกันเนาะครับเนาะเพราะว่าเพราะว่าบ่ได้
อ ม
ใส่ยาบ่ได้ใส่หยังเลยเนาะครับเนาะนี่อู้หน่วยใหญ่แห้งนี่ นี่ครับอู้เบาฟิล์มไถทอหัวบ่เบาฟิล์มทอหัวบ่
สองสองฝ่ามือครับนี่ก็สองฝ่ามือครับ
อู้ นะครับเนาะ
ตะไคร้นี่
นี่ครับ นี่ ก็อู้หน่วยใหญ่แห้ง
ขายนี่
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
ขายนี่นะจะได้หลายบาท
อู้นี่
ว้าวนี่สองฝาแฝด
นี่ครับซองแฝดเลยครับนี่ นี่ครับ
นั่นไปดูตัวนั้นบ้าง
นี่นี่นี่ อู้เสียดายครับนี่
อู้
อู้หน่อยหน่อยแต่ว่านกนกกินหน่อยหน่อยไปเลยนะครับเนาะ
แต่ว่าแดงฉานเลยนะครับ
ครับอู้แต่ว่าหน่อยหน่อยก็แดงเลยนะครับเนาะ ตัวนี้บักแตงที่ตา ปลูกก็บ่บ่มี พิษบ่มีสารพิษหยังเนาะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นปุ๋ย
นี่ นี่พวก พวกน้อยหน่อยครับ
ปุ๋ยคอกนะครับเนาะเบิ่งก็หูแล้วนะครับเนาะ
นี่ครับน้อยหน่อยครับ น้อยมันบ่ใหญ่เอามาชมนี่ครับ
ตัวนี้ก็บ้างมีบักแตงบ้างส่วนที่ตาเบาฟิล์มปกบ่เบิดเนาะ
นี่ครับ ชมกันเลยครับ
เอามาชมมาชมครับ
ว้าว
อุ้ยไงแห้งครับบัดทีนี้ อู้ อย่าอย่าดีเด้ ระวังแตกอย่าระวังแตกแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ครับถ้าดีดก็ระวังแตกนะครับเนาะถ้าดีดนี่คือหญ้าเทนี่นี่หญ้าแห้ง
แต่ผมกินเลยครับ อ๋ออันนี้ก็จะเป็น
เออหญ้า
แป้งรถไถครับมันก็เลยครับ
<laughs> หญ้าปืดเลยครับนี่ อู้นี่ก็หญ้าคือกันบัดนี้
นี่ครับ
โอ้ยหญ้าเลยครับบักแตงแถวนี้คือหญ้าครับนี่หน่วยหญ้า พุ่นกันหน่วยหญ้า
นี่ครับดูครับทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งสวยครับ
อ่ะ นี่ พูดพูดพูดขึ้นดูจังสั่นนั่นบางนานนั่นไปเบิ้งไปเบิ้งเร็วไปเบิ้งเร็ว
เดี๋ยว
โอ้ยนี่นี่เบิ้งบางนี้ก้อนนี่นี่นี่ หน่วยใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ
น้องครับนี่มาบังวันนี้กันครับ
นี่
มาวันนี้กันครับ
หน่วยใหญ่อยู่เนาะครับเนาะ
แล้วก็มาบังวันนี้ครับให้ไหลเลยครับ
ไป เออเห็นดิ
คู่แน่ครับ
ตัวนั้นก็นู่น
อันนั้นคือดินเดี๋ยวมาชมตัวนี้กันครับ
อ่ะชมตัวนี้ก็ ที่เบิ้งแล้วตาบาฟิล์มก็มีมีข้าวโพดปลูกเขาน้ำเนาะนี่
รังไข่ครับรังไข่อันนี้คือ
ลัง
แตงโมไข่ไดโนเสาร์ครับ
ครับนี่ ก็จะมีข้าวโพดปลูกน้ำนะครับนะปลูกสมนะเอาไปเบิ้ง
ไปชมให้ไรครับ
ชมให้ไร ไปครับบาฟิล์มครับพาชมให้ไร ปักแตงโม
นี่ครับ ให้ไรครับ
นี่ นู่นคือมาแบบนี้เลยครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม
แล้วนี่ก็จะง่ายไว้ครับว่ามันมีหน้าเขาปลูกหน้าฟังแล้วก็ หน้ามันซึมมันนี่ครับ
นะครับเนาะ
มันใส่ดินครับ
ก่อนซึมใต้ดินแล้วก็โดดซึมใต้ดินแล้วหน่วยมันก็ใหญ่นะครับเนาะ
ครับ นี่ครับ
บักแตงนี่ผมกับบ่หูพันเนาะบ่ฟันบ่พันอีหยังนะครับเพราะว่ามันสิมี โตแหล่แน่โตเขียว อ่อนแน่เขียวเข็มแน่มันบ่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับมันก็มีหลายเนาะครับเนาะ
นี่ครับเป็นแป้งนึงเลยก็ว่าได้ครับ
ครับแปลงหนึ่งครับ ก็ ก็พาชมนะครับเนาะนี่ก็คือแตงสวนเบา ฟิล์มนะครับเนาะนี่ครับก็พา ส้มนะครับโอ้ทางหลังยังเป็นหมอกขาววึงๆเลยครับตอนนี้กับบรรยากาศยามเช้าก็จะสี่เนาะครับเนาะ
อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ
ครับอุดมสมบูรณ์ครับนี่ ก็บักแตงบาฟิล์มก็บ่มีสารพิษเนาะครับเนาะนี่ครับก็ มันก็เป็นบักแตงแบบ หน่วยใหญ่เนาะครับเนาะก็เป็นบักแตงพันธุ์หยังบ่หูดอกนะครับเนาะหน่วยมันก็ใหญ่นะครับ
พันไดโนเสาร์ครับ
บักแตงส่วนผมมันนะมันก็จะหน่วยหน่วยเนี่ยนะครับเนาะนี่ครับ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเฮาก็
ตอนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ก็กลับบ้านไปกินข้าวก่อนนะครับเนาะ
กดติดตามครับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel น้ำครับ
นี่ครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพิเศษหอมดิน Channel นะครับเนาะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานของผมนะครับเนาะมื้อนี้ผมกับบาวฟิล์มเนาะก็ขอโตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันในคลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณครับ ปูนปูนบ๊ายบาย
บาย